สวัสดีครับ สัปดาห์ที่ สิบหก นะครับ วิชาการงานอาชีพในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า คลิปนี้ใช้ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ครูหนุ่มจะพาเรียนรู้เรื่องอะไร สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องการทำบัญชีครัวเรือนไปแล้วใช่ไหมนะครับ สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องการจัดเก็บเอกสารสำคัญนั่นเอง พร้อมหรือยังครับ ตื่นตื่นตื่นไปกันเลย การจัดเก็บเอกสารสำคัญนะครับ ในแต่ละครอบครัวก็จะมีเอกสารสำคัญอยู่หลายประเภทนะครับ ถ้าคำว่าเอกสารสำคัญคืออะไรครับ มันจะต้องหายไม่ได้ใช่ไหม มันสูญหายไปแล้วมันเดือดร้อนไหม มันเดือดร้อนใช่ไหมครับ อ่า ประโยชน์ของเอกสารสำคัญนะ ใช้แสดงตัวตนนะครับ เช่นใบขับขี่ บัตรประจำตัวประชาชนอย่างเงี้ย หรือว่า อ่า อะไรนะฮะ บัญชีธนาคารประมาณนั้นนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อสมมติบัตรประชาชนก็คือเวลาเราไปถอนเงินธนาคาร ทุกวันนี้มันต้องใช้บัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตนใช่ไหม ยิ่งตอนนี้บัตรประชาชนเขาเรียกว่าเป็นบัตรสมาร์ทการ์ด เราสามารถทำเป็นบัตร เอ ที เอ็ม ก็ได้นะครับ ดังนั้นเก็บไว้ให้ดีมันคือเอกสารสำคัญ วิธีการจัดเก็บเอกสารสำคัญนะครับ อ่า ข้อแรกก็เป็นเอกสารส่วนตัว อ่า ถ้าเป็นเด็กก็คือเด็กนักเรียนอาจจะมีบัตรประจำตัวนักเรียน บัตรประชาชนเด็กใช่ไหม หรือว่าเวลาที่เราไปโรงพยาบาลก็จะมีบัตรประจำตัวผู้ป่วย บัตรห้องสมุด อ่า ใครที่อายุถึงก็จะมีใบขับขี่เข้ามาด้วยนะครับ ต้องบัตรพวกนี้ต้องนำติดตัวตลอดเวลา หรือว่าใส่ไว้ในกระเป๋าเงินนะครับ ที่สำคัญอย่าอย่าลืมทิ้งไว้ อย่าทำตกหล่นนะครับ สำหรับบัญชีเงินฝาก สูติบัตร ปริญญาบัตร ใบประกาศนียบัตร ใบรับรองการศึกษาให้ใส่ในซองเอกสาร เก็บไว้บ้าน อันนี้สำคัญก็จริง แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องพกใช่ไหมนะครับ เอกสารครอบครัว เอกสารครอบครัวนะครับ สิ่งที่เราจะเก็บไว้ที่บ้านก็คือเราพยายามเอาใส่ซองปิดให้มิดชิด หรือว่าซองพลาสติกหรือถุงกระดาษนะครับ ถุงกระดาษที่เป็นลักษณะไม่มีความชื้นนะ แล้วก็เก็บในบริเวณที่ไม่มีความชื้น หรือว่าลิ้นชัก หรือว่าตู้เก็บเอกสารนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สำเนาทะเบียนบ้านโฉนดที่ดินนะ อันนี้สำคัญไหมลูก สำคัญสินะครับ เวลาที่เราจะใช้นะครับ ห้ามทำยับทำขาดด้วยใช่ไหม โดยเฉพาะสำเนาทะเบียนบ้านโฉนดที่ดินเนี่ยสำคัญมาก เอกสารทางด้านการเงินนะครับ อันนี้เป็นเอกสารสำคัญอีกอย่างหนึ่ง เช่นสมุดบัญชีเงินฝากใช่ไหมใบเสร็จรับเงิน ใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟค่าประปาค่าโทรศัพท์ค่าอะไรต่างๆ ที่เราจ่ายแล้วเราต้องเก็บหลักฐานไว้นะครับ เกิดกับครูหนุ่มโดยตรงก็คือเรื่องของการชำระค่างวดรถคันที่แล้วครูหนุ่มทำกับธนาคารแห่งหนึ่งนะ พอครูหนุ่มไปปิดงวดสุดท้ายที่ผ่อนเสร็จ ธนาคารบอกว่าครูหนุ่มยังไม่จ่ายอยู่สองเดือน แต่ครูหนุ่มเก็บใบเสร็จรับเงินทุกเดือนทุกเดือนไว้ครบจำนวนหกสิบงวดสามารถเอาไปยืนยันกับธนาคารได้ ธนาคารก็เลยบอกว่าอ๋อขอโทษทีครับ อาจจะเป็นความผิดพลาดของอะไรครับของคอมพิวเตอร์ ดังนั้นถ้าครูหนุ่มไม่เก็บใบเสร็จรับเงินไว้ ครูหนุ่มอาจจะต้อง จ่ายเพิ่มอีกสองเดือนโดยโดยเสียเงินฟรีเลยใช่ไหมนะครับ ดังนั้นใบเสร็จรับเงินสำคัญนะครับ ใบรับประกันสินค้าเช่นเดียวกัน เวลาที่เราซื้อของมา มันมีใบรับประกันสินค้าต้องเก็บใบรับประกันสินค้าไว้ตามกรอบระยะที่เขารับ รับประกันเรานะ ถ้าหนึ่งปีเราก็ต้องเก็บไว้หนึ่งปี ถ้ามันเสียหายมันสามารถเอาไปเรียกร้องการประกันของมันได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์เนาะนะครับ บัญชีครัวเรือน บัญชีครัวเรือนนะครับ อันนี้บัญชีครัวเรือนก็เป็นอะไรครับ เป็นเอกสารสำคัญอย่างหนึ่ง เห็นไหมคุณหนุ่มคาบที่แล้วคุณหนุ่มให้นักเรียนฝึกทำบัญชีครัวเรือนแล้วนะครับ ลองทำดูเป็นให้เป็นกิจวัตรนะ ทำให้เอาเอาตั้งสมุดขึ้นมาบัญชีขึ้นมาเล่มหนึ่งเลย เด็กๆลองทำดูเองก็ได้เป็นบัญชีของตนเองที่ใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ ก็เปรียบเทียบระหว่างสัปดาห์นี้กับเดือนนี้อย่างเงี้ย เดือนนี้กับเดือนหน้าอย่างเงี้ยเราใช้เงินไปทำอะไรมั่ง เราจะได้วางแผนการเงินถูกเนาะ สิ่งที่ควรคำนึงถึงในการจัดเก็บเอกสารสำคัญนะก่อนเก็บก็คืออะไรครับ ต้องสำรวจเอกสาร แบ่งแบ่งประเภทนะ จำนวนแล้วก็แยกประเภทในการจัดเก็บ ควรจัดเก็บเรียงตามวันที่จะได้ค้นหาง่ายนะ keyword อยู่ที่วันที่นะครับ หรือว่าใครจะมี keyword อยู่หมวดอักษรก็ได้ แต่ส่วนมากก็คือเรียงของวันที่จะหาง่ายไง นะครับ แล้วก็ควรเขียนบันทึก วันที่นำเอกสารออกไปพร้อมมอบ ให้กับใครอย่างเงี้ย เวลาอาจจะมีคนมายืมเอกสารบ้านบ้านบางคนอาจจะเป็นบ้านที่เป็นครอบครัวใหญ่อย่างเงี้ย ใครยืมทะเบียนบ้านไปเราก็เขียนไว้ คุณอายืมทะเบียนบ้านไปเมื่อวันที่เท่าไหร่อย่างเงี้ย เอาไปทำธุรกรรมเสร็จแล้วคุณอาก็กลับขึ้นมาแล้วก็ คอมเมนต์ตรงนั้นไว้นะครับ เราจะได้รู้ว่าใครหยิบไปเนาะนะครับ ถ้าเอกสารชำรุดต้องซ่อมแซมทันทีอย่าอย่าปล่อยไว้นานจนอะไรครับ เกิดความเสียหายมันจะไม่สามารถนำไปเป็นหลักฐานได้เนาะ แล้วก็เอกสารใดที่หมดอายุ นะครับ หมดอายุแล้ว เช่นอะไรครับ เช่นบัตรประชาชนบัตรนักเรียนเนี่ยต้องไปทำไปต่ออายุนะ แล้วก็บัตรเก่าก็ให้ทำลายทิ้งนะครับ อ่ะมาถึงใบงานตรงนี้ไม่ได้ยากเลยเป็นเรื่องของการจัดเก็บเอกสารสำคัญนะครับให้อ่านสถานการณ์หนึ่ง สองนะครับแล้วก็ตอบคำถามให้คุณหนุ่มเนาะ นะอันนี้เช่นเดียวกันสถานการณ์สาม สี่ก็ให้ตอบคำถามนะครับไม่ได้ยากเลยเด็กๆสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับที่สำคัญอย่าลืมนะทำเสร็จแล้วเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้คุณหนุ่มด้วยนะครับวิชานี้เราจะ ใช้ใบงานในการตัดสินคะแนนเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นส่วนใหญ่เลยแล้วก็จะมีข้อสอบเป็นลักษณะของข้อสอบข้อเขียนให้เขียนในช่วง ปลายภาคนะครับเพื่อตัดสินผลการเรียนในอนาคตดังนั้นให้เด็กๆทุกคนเก็บใบงานให้ครบนะครับใครไม่ครบก็ลองถามดูกับครูประจำชั้นนะครับ สัปดาห์นี้พอแค่นี้ก่อนนะครับดูแลสุขภาพให้ดีให้ทุกคนปลอดจากโควิดนะครับทั้งครอบครัวเลยนะครับสู้ๆเดี๋ยวเจอกันตอนที่เปิดปกตินะนะครับดูแลสุขภาพครับสวัสดีครับ